อ่าเดินทางต่อพี่น้องเลย แวะซื้อ มังนัด นะ นัดรัตนาวาปี
ยังว่าพี่
เทั้งแจกเทั้งแถม
อยู่แล้ว
ผู้ซื้อพี่ละแถมเขาเจ้า
แถมยัง แถมเงิน
แถมเงิน <laughs> กินหน่อยก็ขอเติม ไป ซื้อบ้านเฮามันแพงพี่น้องตลาดนัดกิโลหนึ่งก็สามสิบห้าบาท อันนี้หน่วยสามสิบห้าบาทสองโล ซื้อหน่วยละสามสิบหนึ่ง ก็ซื้อกินอยู่ ติดไปนะครับบ้านเฮามันแพง
เขาบอกเราอยู่ตลาดบ้านเฮาห้าสิบบาทได้นิดเดียว
เออ ถุงใหญ่ยี่สิบบาทได้เยอะสามชิ้นสี่ชิ้น น้อย
แต่สมมุติบ่ค่อยมีหรอกได้ยี่สิบบาทมันแต่สามสิบห้าสิบหรอกเด้
เจ้
แม่น
บ่ได้ซื้อกินโดนแล้ว
มันซื้อมาเด้ห้าสิบบาทเด้ ห้าสิบบาทนิดเดียวเอง
โพนพิสัยยี่สิบห้าหนองคายเจ็ดสิบเอ็ดพี่น้อง โพนพิสัยยี่สิบห้าหนองคายเจ็ดสิบเอ็ดใกล้เข้าไปทุกขณะแล้วทางเส้น นัดทีมงานไว้ อยู่โพนพิสัยก่อน นะครับเดี๋ยวสิ เซิร์ฟเซิร์ฟไปหาทีมงานอยู่โพนพิสัยก่อนเดี๋ยวจะไปสั่งคอม สั่งคอมนี่นัด หาอำเภอเลยมาร่วมกัน <laughs> ทาบอ อำเภอเมืองหนองคาย
โหดบ่ติ โหดบ่ติ
เออ
โหดกว่านี้มีอีกไหมอ่ะ
สั่งคอมแล้วก็อำเภอเพ็ญ อ๋อสี่อำเภอตอน ดีว่านัด โพนพิสัยไปอีก ถ้าเป็นปลายเดือนเอาหอดโพนพิสัยไป โอ้ย อันนี้ช่วงช่วงต้นเดือน อากาศร้อนครับพี่น้องเอ้ย ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ข้างนอก สามสิบห้าองศา บ้านเฮาสามสิบห้าองศา เขาว่ากรุงเทพเท่าไหร่ก่อนสี่สิบกว่าติ
จักแล้ว ไปเบิ่ง
มีติฮอดสี่สิบห้าองศาบ้านเฮาเนี่ยกรุงเทพเนี่ย ร้อนโพดอะ ซ่ากันซื่อมั้ง ประเทศไทยบ่น่าสิฮอดสี่สิบห้า
ไปแม็กซ์สมเนี่ย
มันบ่ทันฉ่ำ
เจ๊ดังนะ ซื้อมาแกนใช่ไหม
องุ่นเงินล้านเนาะแถวนี้ก็ปลูกองุ่นได้คือกันเด้อเนาะ
ไป ไป เข้าไป สักแค่ แม่พี่น้องแค่ เอาที่ทำค่ะ
โพนพิสัยยี่สิบหนองคายหกสิบหก ทางก็ยังดีอยู่นะครับถือว่าใช้ได้ บ่รู้ว่าช่วงข้างหน้าสิเป็นจั่งใดนะครับแต่ช่วงนี้ดี รัตนวาปีก็พอแล่นได้อยู่ บ่เลวร้าย โอ้ย สองฝั่งนี่ก็ยัง ปลูกยางพาราคือเก่าอะเนาะสองข้างทาง
อ๋อ ตลาดกลางยางพารา เมื่อกี้อะ ตลาดกลางกระเบือกก็มีตลาดกลางยางพาราก็มี
ตลาดกลางมันสำปะหลัง
โอเคเลยนะเนาะ
อ๋อภาคอีสานเราบ่ธรรมดาหยังว่า
จะสร้างที่มาตรฐาน
โอ้ยได้จำกัดความเร็วก่อน ง่วงเหงาหาวนอนอีกแล้ว แม่น้ำแปใหญ่ส่ำไหนสิเป็นแม่น้ำ เพราะว่าแม่น้ำมันต้องใหญ่เติบเด้ อ่า อากาศเย็นดีอยู่ กินน้ำลงไปเย็นจ้วยๆ อากาศในรถก็เย็น แต่ออกไปข้างนอก เตาเผา
จะเดินเยอะ จะเดิน